อืมค่ะพี่น้องคะ แอดมาเห็นคนคนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นกะ โอ้ทำความดีค่ะพี่น้องค่ะ ทำความดี ถามแน่ถามแน่ ซื้อว่าจังไดเก็บขยะน่ะ ฮะซื้อว่าจังได คือได้หน้ากากงามแท้ ฮะ โอ้พลเมืองดีนะคะเนาะพลเมืองดีโอ้ค่ะเก็บขยะโอ้ค่ะ โอ้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แอดหา โอ้เสียหน่อยเด้อ ค่ะเพิ่น เพิ่นเก็บขยะจังซี่ตลอดบ่ค่ะ โอ้ค่ะเพิ่นเว้าได้บ่เพิ่นเว้าได้บ่ เพิ่นเว้าได้บ่ โอ้เพิ่นเว้าบ่ได้ โอ้ อืมอ๋อค่ะมาเห็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตอีกชีวิตหนึ่งนะคะ อืมเดี๋ยวเด้อ ค่ะที่มีความ เออเออ มีความมุ่งมั่นทำความดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะขนาดเพิ่น คิดเบิ่งเอาโลด ค่ะเนาะขนาดเพิ่นเป็นจังซี่เพิ่นยัง เพิ่นยังทำความดีค่ะพี่น้องค่ะเก็บขยะเพิ่นก็ย่างอ้อมเก็บขยะอยู่จั่งซี้บ่ค่ะ โอ้ค่ะอืมๆโอ้สุดยอดสุดยอด คุณงามความดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลือกเกิดบ่ได้แต่เลือกที่สิเฮ็ดความดีได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อในแอดถ่ายทอดไปสู่ปั่นเบิ่งเนาะค่ะ โอ้ค่ะพี่น้องค่ะคนเฮาเนาะค่ะ ทำทำโตให้มีประโยชน์ทำโตให้เป็นประโยชน์แก่สังคมค่ะพี่น้องค่ะอันนี้อยู่ อยู่บ้านใดก็ค่ะพี่ โอ้บ่ฮู้คือกันโอ้อันนี้ก็ได้บ่ นี่แน่บ้านบ้านนี่บ้านนี่ โอ้อันนี้เราอยู่ตลาดบ่ เราอาศัยอยู่อาศัยกินอยู่ตลาด โอ้ค่ะ นะคะพี่น้องคะแอดกายมาเห็นพอดีนะคะ เดี๋ยวยาย ยาย จะเฝ้าไปเอานี่เอาเงินไปไปซื้อข้าวกินน้ำเด้อ อ๋อค่ะ คนเราเลือกเกิดไม่ได้นะคะพี่น้องเนาะแต่เลือกที่สิทำคุณงามความดีเอาอันนี้แอด พร พารวยเด้อเอาเอาไว้ไปซื้อข้าวเด้อเอามีหน่อยก็เฮ็ดบุญหน่อยเอาโอ้ ค่ะโอ้ยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดสิเบิ้งสถานที่ค่ะเอาไปกินข้าวเด้อ ค่ะพอดีแอดสิเดินทางไปร้อยเอ็ดหาครูบาอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยพ้อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเที่ยวนาสิมาหาอีกเด้อมาเที่ยวนาสิมาหาอีก อืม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  เออเอาทำความดีต่อไปโอ้สุดยอดใส่กระเป๋าถือว่าละนั่น เอาไว้ไปกินข้าวเด้อ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณ
อ่าขอบคุณว่าเป็นอยู่นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะว่ามีเลขฝากวะฮะฝันดีบ่ <laughs> ค่ะเอาค่ะพี่น้องเนาะเออมาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณงามความดีคนเฮาเนาะค่ะ อันเพิ่น โอ้น่ะโรงเรียนนี่ก็สีสะอาดเบิดแล้วนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นเก็บขยะตลอดน้ำสายทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็น คนดีคนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่น รักษาความสะอาดเนาะเออมีเฮือนบ่มีเฮือนอยู่บ่
อืม
เออนอนโอ้อยู่ทางพูน โอ้นอนตลาดเนาะ
อืม
โอ้ไปนอนตลาดทางนี่ โอ้คือได้หน้ากากงามแต่ผู้ใดให้หน้ากากฮะ
อ๋อ
หาซื้อเอา โอ้โอ้ซื้อเอามากบ่ <laughs> อ่า เอออันนี้นะคะน้องแอดเหลียวเห็นเพิ่นเฮ็ดหยังง่อมง่อมง่อมอยู่ข้างทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลย ได้ มาอันนี้เพิ่นเนาะค่ะโอ้ยสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ ให้เบิ่งว่าผู้ที่สมประกอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าคิดบ่ดีทำบ่ดีเนาะค่ะก็ให้เบิ่งเพิ่นเป็นตัวอย่างซะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกทำความดีได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นย่างเก็บนี่แถวนา อันนี้มันนาหยังเนาะนี่ค่ะพอดีแอดขี่รถผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องนั่นน่ะจะเป็นที่ว่าการจักอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องให้ว่าบ่มีฮอดขยะเนาะ
รักวน
ฮะไปไสต่อเก็บขยะไสต่อไปพุ่นต่อติ โอ้ไปพุ่นต่อ อ่าไปพุ่นต่อ
น้ำไปบุญ
โอ้เก็บไปน้ำพุ่นเนาะเก็บไปพุ่นอืม อืมอืมอืมเอาเอาไปไป สู้ต่อสู้ต่อค่ะเออเก่งเก่งเก่งขอบคุณค่ะว่าเก่งเก่งยกโป้ให้เลยยกนิ้วโป้ให้เลย เออจ้าบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะเอาสู้ต่อไปเนาะ ค่ะอ๋อเนี่ยนะคะเทศบาลมืออาชีพเลยด้วยนี่ค่ะพี่น้องค่ะสู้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 ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสู้ต่อไปนะคะพี่น้องเอ้ยค่ะว่ามีหัดขยะสิเก็บค่ะแปลนไม่ลายค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเอสสิหา เอออยู่หนานี่นะคะพี่น้องนะเดี๋ยว อืมค่ะ <laughs> อ่า ค่ะพอดีแอดผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมา สิไปเดินทางไป ร้อยเอ็ดหาครูบาอาจารย์เนาะค่ะบางพ่อคน เห็นเพิ่น เก็บขยะง่อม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 อยู่เนาะค่ะแอดก็เลยลองไปถามไทยเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นอยู่หน้า โครงการส่งเสริมเนาะค่ะ ท่อผ้าไหมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผ้าท่อผ้าไหมแพร่ว่าเนาะค่ะบ้านโพ้นเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะมูลนิธิส่งเสริม ศิลปาชีพเนาะค่ะพี่น้องค่ะในโครงการเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ค่ะบ้านโพ้นค่ะพี่น้องค่ะบ้านโพนเนาะค่ะนี่ละ ค่ะพี่น้องค่ะอยู่แอดเดินทางมาเห็นกันเลย ได้ฝากเขาฝากเงินให้เพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะค่ะพูนอยู่พุ่น โอ้เพิ่นก็สู้ต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาชีพนี่ก็ ถ่ายไว้ก็อาจสิบ่มีตัวเลขตัวเบอร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็ฝากแต่เลขแม่ชีล่ะค่ะไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะฝากแต่ตัวเลขไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขแม่ชีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า แปดสามเก้าเนาะค่ะเลขเมซี่เนาะค่ะถ้าเว้าผิดเว้าถือกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นแปดสามเก้าเนาะค่ะเมื่อเช้านี้แอดได้สัมภาษณ์เมซี่นี่ค่ะบริเวณที่เพิ่นใส่เดินทางไปมาไปกลับนี่เนาะค่ะพี่น้องเอ้ยขยะบ่มีพอเส้นเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้สุดยอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะคนเฮานี่ ทำคุณงามความดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เลือกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ยังฮู้จักขอบคุณพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็สายทางสายนี่ให้ว่าสะอาดคักค่ะพี่น้องค่ะ เราย่างไกลไปไกลมาแล้วก็เฮ็ดคุณประโยชน์ให้ บ้านให้เมืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะนี่แหละค่ะแอดกำลังสิเดินทางไปร้อยเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่าผ่านนี่พอดีเนาะค่ะบ้านผ่านบ้านโพ้นพอดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิแถมตัวเลขแนวทางไว้ให้เนาะค่ะก็สิเป็นตัวเลขของเมซี่ล่ะค่ะเพราะว่าเรา มีแต่ทำความดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะทำความสะอาดแอดก็ทายปั่นฝากพ่อแม่พี่น้องที่ย่อท้อเนาะค่ะ กะสู้กันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเด้อขนาดเพิ่นบ่ครบสามสิบสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ยังสู้ชีวิตเนาะค่ะเฮาครบสามสิบสองเฮาก็ต้องสู้ชีวิตต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ ทายเพื่อให้ดลบันดาลให้จิตใจเฮาเข้มแข็งขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะขนาดเพิ่นบ่สมบูรณ์แบบเนาะค่ะเพิ่นก็ยังทำคุณงามความดีได้เนาะค่ะผู้ที่สมบูรณ์แบบเฮาก็ต้องทำคุณงามความดีได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ทายเพื่อเป็นคติเตือนใจให้ผู้ที่ย่อท้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะพุ่นพุ่นเด้อพุ่นเพิ่นยังเก็บขยะต่อไปอยู่พุ่นพี่น้อง ค่ะพี่น้องโบกรถค่ะแต่ว่าขยะขยะอยู่นำถังขยะ แล้วสิสัมภาษณ์คุณพ่อในจังหวัดเพิ่นมาค่ะ นี่แม่นี่แม่พ่อคนที่เพิ่นเก็บขยะนี่แม่ค่ะ เพิ่นเป็นจังไดเพิ่นคือได้เก็บขยะ
อ๋อ คือเพิ่นก็หาเก็บของเก่าขายเพราะว่าเพิ่นบ่มีไอ้รายได้อีหยังเนาะก็แค่เบี้ยคนพิการ
อ่า โอ้ ค่ะ
เพิ่นก็อยู่เอื้อยก็ เอื้อยเราก็บ่สมบูรณ์คือกันนี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
อยู่สองคนกับเอื้อย
อยู่สองคนกับเอื้อยเนาะพ่อเนาะ
ผู้ที่สามก็อ้ายก็มีอยู่ดอกแต่ว่าผู้สมบูรณ์เพิ่นบ่เป็นคน
โอ้ พ่อบ่เป็นคน
เออ
ค่ะ เป็นแนวอื่นเนาะ
เป็นแนวอื่นก็เลย
อ่า
เล่าก็หารายได้
โอ้ แต่ว่าเลารู้จังรู้จักความรู้จักความเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเล่าหูจักความแล้วก็บ่ได้ขอบ่ได้หยังนอกจากคนยืนให้
เออ โอ
ให้ขอคนนี่บ่ขอครับ
้ค่ะ ค่ะ บ่ขอ
ครับ
โอ้ แต่ว่าตามที่เส้นทางที่เลาย่างก็คือแปลนไม้ลายเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ค่ะ เป็นตาอีโตนเลาเบิ่งจั่งหนึ่งเนาะ เลาสู้ชีวิตเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
จั่งว่าอันนี้แอด พร พารวยก็เลยว่า โอ้ คนเรานี่เป็นหน้าที่ว่าเอาไปถ่ายทอดสู่คนที่ว่าครบสามสิบสองได้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะพ่อเนาะเอ่อ
แม่นครับแม่น
อย่าย่อท้อต่อชีวิตเนาะค่ะเนาะ
อืม แม่นครับเราก็ตื่นแต่เช้าแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นละเราตื่นน่ะมาเล่ากับมาเลาะน่ะ
ขณะ ค่ะ อืม แสดงว่าเลาก็มีมานะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สู้หาอยู่หากินเพื่อปากเพื่อท้อง
คือ เออเอื้อยครับไปเก็บคือกัน
ค่ะโอ้
เอื้อยก็หาเก็บคือกัน
โอ้ ค่ะ
ครับ
อ่า แต่ว่าเห็น โอ้ มาเพิ่นมาอันซอนเพิ่นทำความดีก็เก็บขยะนำทาง <laughs> ค่ะ
<laughs>
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ